เออรู้ยังว่าแก่งกับห้อง7อ่ะ
เลือดกำเดาไหล
เด็กออทิสติก
กัด
เฮ้ยมึงร้อง
ชนะกูเปล่า
แรงเว้ย
เหนื่อย
เข้าไปในโดมเลยเหรอ เนี่ยเวลาพักครึ่งอะหัดเลี้ยงแบบนี้เนี่ย
เป็นของพ่อ รักมากเลย กูไม่ได้เตะไอ้ควายอย่ามาโม
ถ่ายรูป
กูนึกว่ากูจะเป็นแม่มันนั่นน่ะ
เปิดไหนดีเปิดไหนดี
สวัสดีครับวันนี้ครับผมจะพาไปดูสวนสัตว์ โรงเรียนสัตว์กันนะครับ ไอ้นี่ครับจะเป็น ฝั่งตรงนี้นะครับจะเป็นลิงนะครับ อันนี้ครับเป็น สัตว์ นะคะมาต่อครับ ไอ้ที่สีควยแล้วไม่รู้อันนี้ครับเป็นสัตว์ ครึ่งบก
กูเตือนแล้วนะไอ้สัตว์
ครับ
ใครไม่ฟังกูก็เรื่องของมึง
ก็ตรงนี้ครับ
ไม่มีสายด้วยสัตว์
โอ้ยห้องกูปกติมั้งไหมเนี่ย นะครับ นี่ครับตรงนี้ครับจะเป็นสนาม
ถ่ายสารคดีสัตว์เหรอครับ
เล่นหมา
ถ่ายสารคดีเกี่ยวกับสัตว์อะไรครับ
อันนี้ครับเป็นผู้ช่วยของผม นี่
ฮะ
มึงพูดสิเอา พูดสิ
นี่คือรายการถ่ายสารคดีสัตว์นะครับ ที่คุณถ่ายอยู่ผมก็เป็นสัตว์นะครับ
เดี๋ยวผมพาไปดูสวนสัตว์
นี่นะครับอันนี้คือตัวอะไรไม่รู้นะพี่
ตัว
เออนั่นแหละใช่ ก็รู้ตัวเองนี่หว่า
เอออุ้ย
อาจจะเป็นพันธุ์ผสมด้วยนะครับ
เห็นไหม
ตัวมีเขาอะครับ
อะไร
หัวขวา
ไม่มันไม่แตกเว้ยมันไม่แตก ใช่ไหมเออเนี่ยเห็นไหม
แล้วมึงดูเคป กูไม่เกี่ยวนะ
มึงรับเลยไม่มึงไม่คือต้องตัดคลิปให้ดีเพราะว่ามึงอ่ะ
อ้าวจะไป
ตั้งแต่แรกมึงอ่ะแบบ
กูให้มึงแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมึงกลับแล้วกูปล่อย
ใครผลักใครผลัก
ไอ้ภู
ต่อย โอ้ย ไอ้ภู เข้าไปกัน
Run.
มันเป็นเรื่องธรรมดาของห้องหกมาก อันนี้ก็ ลิง แต่เห็นไหม ยึดนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย
โอ้ ยเฮ้ยอะไร มันไม่ดีเลยถ่ายแบบ ชนะเราไม่รู้ว่าเราจะมีอะไรให้
กูซื้อมากลัวให้ใครดี
ไม่ดีกว่าว่าเอา
ไม่ ตังกู
เฮ้ย
ให้กูรอนี่คือสวนสัตว์ของห้องหกใช่ไหม
ไอเดีย
ว้าว
ใช่ มาดูฝั่งผู้หญิงกันบ้าง
เรา ไปมาดู
เฮ้ยเราด้วยดิ
แทน
ฝั่งผู้หญิงก็เป็นฝั่งเชียร์ เชียร์กิ๊กอะ
เฮ้ย มาก
เห็นไหม
เดี๋ยวเสื้อเอ้ยทำท่านี้มึงทำท่าไอ้ภู
อันเนี้ย เสื้อแพงนะ เสื้อตัวละ300กว่านะ
ตัวละ300
เอาไปตั้งไอจีตั้งโปรไฟล์มึงกูขอดูหน่อยมึงจะหยดแล้วเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
วันนี้ผมพาไปดูกันครับมาไขปริศนากัน อันนี้ครับเป็นยานอวกาศของเราเอง แอดมินครับดูหลังให้ผมหน่อยผมเดินถอยหลัง
ไม่มีเลยครับ มันไม่มีอะไรเราเดินหน้าเนี่ยหน้ากล้องอ่ะควรไปอยู่ด้านหน้า
เอ้ย
อะไร เอาไหม ไม่ใช่ห้องเรา
ไม่มาแบบมีคนเรียกแอน
ให้ใครดีกูคิดไม่ออกให้ใครดีกูคิดไม่ออก เออโอมเลย
เอามาให้เราเองเดี๋ยวเราจะกิน
ทำไม อยากกินก็อยากกินนะแต่อยากให้ก็อยากให้มากกว่า อันนี้ไม่เอาแล้วหนึ่ง เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อร่อยอร่อย
อร่อยจัด
ชนะจะให้อะไรชนะให้อะไร ก็เกิน
เฮ้ย อะไรฟ้องแม่นะ
ไม่รู้เรื่องมันไม่รู้เรื่องเพราะว่ามันเป็นสัตว์ประหลาด
มึงวิธีเขย่าแบบใหม่
แอดมินดูหลังให้ผมนะคะ
ทุกคน ไม่เดี๋ยวคุณก็เดินแบบคุณนั่นแหละ วันนี้เราจะไปดูกันว่าห้องเราแข่งกับห้องใครห้องเราแข่งกับห้องเจ็ด
ห้องเจ็ด ห้องเจ็ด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 
ห้องเจ็ด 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 ห้องเจ็ดเพื่อนสนิทผมอยู่
เหมือนกัน
ไป
โอ้โอ้บาสครับโอ้
เฮ้ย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 เข้าอันนั้นเข้า
เฮ้ย มา
แล้วเดินกันปกติดีกว่าคุณตากล้องมีฝั่งนู้นบ้าง ว้า
ว้าว ไม่เป็นไรเราโอเค
ไปอยู่ฝั่งนู้น
เรา สบายดี
อีตากล้องไปอยู่ฝั่งนู้น
เราสบายดี
อ๋อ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 ให้เราเดินแบบนี้ใช่ไหมโอเค เอ้ยคิดว่าแค่ใครดี สุ่มมา โอม
ชนะให้อะไร
ชนะมันต้องเรียกมันว่าที่รักเอาปะล่ะ คนลุกเรียกมันว่าที่รักเอาปะล่ะ เรียกมันว่าที่รักอ่ะเอาวะล่ะ
มันก็แบบ
ไม่มึงมันเริ่มจับจองที่กันแล้วอันนั้นของห้องแรกอันนั้นเป็นของเซตแรกเราเซตที่สอง ที่อะไร
เราจะพาไปสัมภาษณ์ทุกคนกันว่า
ทุกคนดูความเรียบร้อยเรียบร้อย ไก่เอี้ยนี่ ทำท่า
คุณเป็นบ้า
โอ้
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะวันนี้พาไปดูนะครับ
เราไปดูกันนะคะคัดก่อนคัด ตื่นอ๋อ โอเคตอนนี้ก็มาถึงตรงสนามแล้ว
อันนี้เกี่ยวอะไร
ไม่รู้อันนั้นน่าจะ
อยากเข้าเฟรมก็บอกเถอะ
ทุกคนเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะเจอพี่ชายเราไหม สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สายจะลองว่าดี
ขอนั่งด้วยหน่อย
ยิงเลยครับคุณครูนะครับหมายเลข20นะครับ1/6
นักกีฬารอรับ
นะครับ 1/6นะครับคุณครูประจำชั้นนะครับคุณครูทิพย์พรนะครับกับคุณครูวัชราภรนะครับส่วน1/7นะครับคุณครูพัชรานะครับ ครูสุหวังหารองนะครับเจอกับคุณครู โรงเรียนสารวิทยานะครับครูสุเทพสารวิทยานะครับ
เอามาเชียร์แฟนเหรอโบนัส เชียร์แฟนเหรอ
มีทีมหอรองเรียนด้านหลังประตูด้วยนะครับคุณครูนะครับ
ขอนั่งเลยนะ
ด้านหลังเลยนะครับ ทีมดูหอรองนะครับเรียนด้านหลังเลยนะครับ
นี่ออกหลายรอบมากเลย ห้องเจ็ดแม่งอยากได้ลูกโทษ
โอ้โห
ไม่ออก
ฮะ ตีออกทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยเขาโกงไอ้เหี้ยโกง นับคะแนนเลยห้องหกได้หนึ่ง ทำไมเราไม่กรีดกันวะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมีการแย่งกันมีการแย่งกัน
ขึ้นได้หมดเลย
อีกแล้ว
ชาตินี้ไม่ได้ใครหรอก ลิ้นเหงาไอ้เหี้ยลิ้นเหงา
เข้ามาเข้ามาอ้าว
เล่นกันอยู่ทางนึง
มีการเป็นไรอ่ะ
เข้าแล้ว เข้าแล้วหนึ่ง
แทบแตก ไอโอม ไอโอมกระโดด
บอลอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราขอจังหวะที่บอลเข้าได้ไหม
ได้ได้ เราถ่ายเมื่อกี้เห็นพอดีเป๊ะเลย ไปเลย เฮ้ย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 ออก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 เออเอ้ยไม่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 ออกไม่ออกไม่ออกไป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  โอ้โห
หมดครึ่งแรกเหรอ
มั้ง
ไปได้ได้
จบแล้วเหรอ
ยังไม่จบพักแรก
พักเล็กขนาดนี้เลย อ๋อเรามีสองรอบใช่ปะ เออคงน่าจะนี่แหละมั้ง
ไม่ถ้าเราชนะต้องไปเจอห้องห้านะ วันนี้ด้วย
เอาตายแล้ว เอาตายแล้วไปไหนอ่ะ
ไม่นะ
ออกัสอยู่ไหนอ่ะ
เออโลกัสอ่ะ อ๋อสลับที่
ออกัสออกัสออกัสเป็นไรปะ ออกัสเป็นไรหรือเปล่า
เป็นไรนะ
มันไม่ได้เป็นไร มัน โอ้โหเราอยู่ตรงโซน danger สุดแล้ว
กีติดไฟกีติดไฟ
หวาดเบียวอ่ะ เอาอีกแล้ว โห พี่ขอร้องนะอย่าเข้าโกอ่ะ เย้ <laughs> ว้าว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 มีการแข่ง หูออก ว้าว
ของไอ้กั๊ก ของเราโกนูนปะ เพราะว่าห้องเจ็ดถึง
โอ้ยแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าถ้าเราได้ที่สองเราก็จะได้ เดี๋ยวเปิดดูในแอปก็ได้ ไอ้แก้ว เนี่ยแบตไปหมดเลยไหมอ่ะ เจอเด็กไทย เด็กไทยพ่อแม่ไม่รักเอามาลงกับเกมคือแค่คนรถมันแม่งไล่ยิงกูไม่อยู่
เดี๋ยวมันเจ
โอ้ แก้วน้ำ เอาค้าง นี่กล้องค้างเลย ใช่ไม่เกี่ยวกล้องค้าง สวัสดีออกัสไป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  อ่อนละ ว้าว ออกัสสู้สู้ ว้าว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  โห เมื่อกี้ล้มกันอ่ะแล้ว
ไม่อ่ะ
ของเราออกกี่รอบแล้ว
เหี้ยงงทำไมลูก futsal แม่งลึกอย่างนี้วะ มันจะเตะแม่งเตะแม่งแบบเลย แต่ที่ เหี้ย ไม่สูง ว่ามากเลยอ่ะ โอ้ย ต้น เหี้ยขาฉีกนะ แม่งโดนสไลด์ขาแม่งขึ้นข้างหน้าแบบ เฮ้ยเอาแล้วว่าเอาแล้วว่า เข้าแน่นอนตรงนี้
โอ้
เก้าเหรอ เฮียวิธี จับได้ปะวะ
พี่เหมือนเขาใช้หัวเหรอหรือยังไง
เขาอะ
เขาใช้หัวใช่ปะ
ไม่เอาขาสูง
อ๋อ
วิธี
ว้าวโอ้โหโอ้โห เต็มหน้าเลย โอ้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ไม่
ตัวสำรองลงหนึ่งคนได้ไหม พร้อมลงเลย พร้อมลงเลย
แชมป์ปีนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นเต็งแชมป์ทั้งคู่นะครับแต่ว่าเจอตั้งแต่รอบแรก การรับถ้วยรางวัล เด็กด้านหน้าไม่แถวครับเด็กด้านหน้าไม่แถว เด็กด้านหน้าไม่แถวครับ